พระอาจารย์คะ สื่อลามกจะมีผลกับการเผยแผ่ธรรมะอย่างไรคะ
ให้ดูที่ว่าตัวเราควรทำอย่างไร เริ่มเนี่ยเริ่มที่ตัวเรา เราไม่สามารถจะไปบังคับคนเยอะๆ หรือว่าคนทั้งโลกได้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือดูแลตัวของเราเองให้ดี มีสื่อออกมาที่ไม่เข้าท่า เราก็อย่าไปเสพ อย่าไปดู แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าสื่อดีๆ เราก็ช่วยกันเผยแพร่ให้กว้างขวางออกไป อย่าไปนึกว่าเราคนเดียวทำไปแล้วมันจะมีผลแค่ไหน ถ้าทุกคนคิดทำช่วยกันเนี่ย พลังของแต่ละคนเนี่ย รวมกันเข้า ก็จะเกิดเป็นพลังใหญ่ น้ำหยดทีละหยด อย่างไม่หยุดสุดท้ายก็ยังเต็มโอ่งได้ฉันใดเนี่ย ความดีที่เราตั้งใจทำอย่างเต็มที่แม้ทีละน้อยละน้อยละน้อยเนี่ย รวมๆกันเข้าก็จะเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะเปลี่ยนโลกให้ดีขึ้นได้ ให้ทำอย่างนั้น เจริญพร